สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาทำการตลาด MasterChef การตลาดที่แปลว่าการตลาดจริงๆค่ะ
ตลาดจริงๆ วันนี้เรามาลงพื้นที่กันที่ ตลาดเอกชัยบางบอนเออ นี่วันนี้เราก็มีป้ายมาช่วย นี่ เปิดรับสมัคร MasterChef Thailand ซีซั่นห้านะครับผมใครสนใจนี่ก็มาได้
เอาปิดหน้ายานุ ซีซั่นหกจ้า
อ๋อขอโทษ
ป้ายพร้อมใบปลิว สนใจไหมคะคุณพี่
สนใจไหมครับ
ค่ะคุณน้อง
มาพริกแกงนี่พริกแกงอะไรบ้างครับ
พี่แกงเผ็ดค่ะ พี่แกงแกงส้มส้มใต้เผ็ดใต้เขียวหวานค่ะ
คุณพี่ทำอาหารเก่งไหมเอ่ย
เก่งมากค่ะ
เก่งอย่างเงี้ยเอาไปเลยหนึ่งใบ
โอ้ ย เอาไปเลยแจกไปเลยในร้านจริง นี่ทำเอง
นี่เขาโชว์อ่ะ ไหนดูดิ
รีวิวเลย
กรรมการต้องชิมแล้วหรือยัง
กรรมการต้องชิมหรือยัง
กรรมการต้องชิมแล้วหรือยัง
ตอนนี้อยู่กันที่แบบ ตลาดบางบอนแล้วก็คือตื่นเต้นมาก นี่แม่ครัวมึงถึงตลาดบางบอน
ปกติทำอะไร
จ้า
ปกติทำอาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมากอาหารป่านะกินตั้งแต่
ปกติทำอาหารป่าเหรอ
กินตั้งแต่เด็ก
ดูกันครับว่าใครจะเป็นคนที่คว้าเงินล้านคนต่อไป สมัครได้เลยครับที่ ไลน์ โอ เอ at MasterChef Thailand หึแค่เนี้ย